สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้วันที่
สวัสดีค่ะ
แปด มกราคมปี หกสี่ นะครับ ก็ตอนนี้ก็โควิดก็ ระบาดนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับในเมืองไทยนะครับ วันหนึ่งก็ สี่ห้าร้อย คนได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลยมาคิดว่าเราจะทำอะไรกันดีนะครับ เราอยากกินปิ้งย่างนะครับ ปิ้งย่างแต่เราก็ไม่อยากจะไปนั่งที่ร้าน เราก็เลยไปบิ๊กซีนะครับ
ใช่
ไปบิ๊กซีไปซื้อเตาปิ้งย่างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์หลายๆอย่างเลยนะครับ
แกะกล่องใหม่นะวันนี้
อุ้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ถือว่ารีวิวไปในตัว นะครับ ว่ากระทะของเรานี่มันจะเป็นยังไง ในราคาเอ่อ หกเก้าเก้า ก็ตีว่าเจ็ดร้อยบาท มันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง เราซื้ออะไรมาบ้าง ไปดูครับ
นี่
เอาละครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องจัดสถานที่ก่อนนะครับ นี่เราเลือกที่จะเป็นระเบียง เพราะว่าถ้าเกิดในห้องนะ โอ้โห ไม่เหลือ กินติดเต็ม นี่ก็จัดโต๊ะเล็กๆนะครับ แล้วนี่ครับ แหม ยังไม่แกะกล่องเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งซื้อมานะครับ นี่ครับ เราก็เตรียม อันนี้มาด้วย หัวปลานะครับ เพื่อเอามาต้ม นี่ เท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบบาท แล้วก็ อันนี้ซี่โครงทอดกระเทียม เจ็ดสิบบาทนะครับ แล้วก็หมูหมักนะครับ สองอย่างนะครับ รวมกันก็ แปดสิบเอ็ด บาทนะครับ ที่บิ๊กซี โอ้โห สุดยอด แล้วก็ กุ้งนะครับ นะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ที่นั่นเนี่ยเขาจะหมักอะไรไว้หลายๆอย่างนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องมานั่งหั่นนั่งอะไรกัน นะครับ นี่ แล้วก็ผักกาด นะครับ เอ่อ ขึ้น ขึ้นช่าย เอ่อ นะครับ สี่บาท ผักบุ้ง อืม สิบห้าบาท แล้วก็เนี่ยมะนาวพริก กระเทียม แล้วเดี๋ยวเราตบด้วยขนมหวานนะครับ นี่ครับ น้ำจิ้ม สุกี้นะครับ ลองดูนะครับ สูตรนี้ไม่เคยกินเหมือนกันนะครับ น่าจะอร่อยนะ หน้าตาเข้มๆอ่ะ นี่ครับ ก็แกะออกมานะครับ ประกอบแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เบียร์ก็จะใส่หัวปลาก่อน นี่ เห็นน้ำเข้มๆนี่จริงๆเป็นน้ำเปล่านะ แล้วก็เบียร์ก็ใส่ซอส ลงไปนะครับ หม้อนี้ก็เรียกว่า two in one นะครับ ก็ต้มด้วยแล้วก็ย่างด้วยในหม้อเดียวกัน ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ที่ Big C เพื่อนๆลองไปลองลองลองไปใช้ดู เดี๋ยวเบียร์จะใช้ก่อนนะครับ ว่าเป็นไง นี่ครับ น้ำเดือดแล้ว บอกได้เลยว่า โอ้โห การใช้งานกระทะเริ่มต้นนะครับ ความประทับใจแรกก็คือมันเดือดเร็วนะ <laughs> มันเดือดเร็ว ปรับได้ห้าระดับนะครับ ปรับได้ห้าระดับนะครับ ความร้อนนะครับ นี่ ตอนนี้ใช้แค่เบอร์สามนะครับ ก็เดือดพุบๆๆแล้วนะฮะ ปิดฝาไว้ก่อนครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาเริ่มย่างนะครับ ก็เดี๋ยวมีเนยอยู่นะครับ ก็ทาเนยลงไปสักนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ติดนะครับ แต่จริงๆเป็นเทฟลอนนะ ก็น่าจะไม่ติดอยู่แล้วนะกระทะนะครับ แต่ก็กันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวก็จัดเรียงไว้แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ นี่แหมควันฟุ้งๆเลยนะครับ ใส่ผักลงไปนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากจะไปนั่งที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยซื้อลงทุนครั้งเดียวนะครับ ก็น่าจะใช้ได้ยาวๆนะครับ แต่ก็ต้องมาลองดูนะครับ มีประกันด้วยนะครับ ถ้าเกิด เอ่อ ในหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าเกิดเสียอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเปลี่ยนให้เราฟรีนะครับ แต่ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ของทั้งหมดนะครับ ที่เบียร์ซื้อมานี่ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้กินมื้อเดียวหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็จะได้กินอีกหลายๆมื้อนะครับผมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดูหน้าตาในการปิ้งย่างของเราไปก่อนนะครับ ไลฟ์สไตล์แบบว่า at home นะครับ <laughs> กักตัวอยู่บ้าน เป็นไงครับ หน้าตา แป๊บเดียวครับ มันก็เริ่มมีสีสันแล้วนะครับ ที่เหมือนจะสุกนะครับ อันนี้ โอ้โห บอกเลย ใส่น้ำเยอะไปนะครับ เรา เราต้องเรียนรู้ไปครับ เพราะว่าไม่เคยใช้นะครับ ใส่ ใส่น้ำเยอะไป มัน มันเรียกว่าทะลักออกมานะครับ ไม่เป็นไรครับ เป็นไงครับ สีของกุ้ง อันนี้ซี่โครง ซี่โครงเราหั่นได้สามชิ้นนะ แต่ว่าใส่ลงไปชิ้นเดียวนะครับ คิดว่าในกระทะเนี่ยสองคนก็น่าจะอิ่มพอดีอ่ะ เออ พวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้เหลือเยอะนะครับ กุ้งก็เหลือเยอะ เราใช้แค่สี่ตัวพอเอาละครับ สำหรับเดียก็ได้กินไปบ้างแล้วนะครับ รู้สึกแน่นๆเหมือนกันนะ นะครับ นี่ก็พวกเนื้อสัตว์อะไรนี่ลงกระทะยังไม่หมดนะ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ครับ อืม แล้วก็ส่วนแพทเขาก็มีความสุขนะครับ กับการปิ้งย่างนะครับ อ้อนมาหลายรอบนะครับ บอกว่าพาไปดูหน่อยกระทะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย อ่ะ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่า เออ เดี๋ยวเราก็ต้อง เอ่อ พักกักตัวอยู่ห้องนะครับ ก็เป็นเวลาพอสมควรเลยแหละเนาะ สำหรับรอบสองนี้ก็โอเค แล้วก็ซื้อนะครับ กระทะมาปิ้งย่างกันนะครับ ริมระเบียงนะ กับวิวสวยๆ สวยในแบบของเราอ่ะ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นสีน้ำจิ้มสุกี้ สีแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะ ครับ ก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกบีบมะนาวนะครับ เราก็มีความสุขได้นะครับ กับการอยู่ที่บ้านนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในการกินปิ้งย่างของเรานะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ พันสี่ร้อย อาจจะดูเหมือนว่าเยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วมองไประยะยาวก็ถือว่าประหยัดมากเลยแหละนะครับ อืม สีสันน่ากินนะครับ เดี๋ยวก็ปรับไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะ เพราะถ้าเกิดปรับไฟแรงเดี๋ยวน้ำมันเดือดแล้วเดี๋ยวมันมันทะลักออกมาอีกนะครับ อิ่มแล้วครับ สรุปว่าวันนี้เราไปเดินบิ๊กซีนะครับ ซื้ออุปกรณ์ ซื้อเอ่อกุ้ง ซื้อเนื้อ ซื้อปลา ซื้อนู่นซื้อนี่ หมดไปประมาณ พันสี่ร้อย กว่าบาท แต่ มันไม่ได้หมายความว่าโอ้โหกินมื้อเดียวพันสี่ไม่ใช่ครับ เราไปซื้ออุปกรณ์มาเนี่ยใช้ได้ตลอดอายุการใช้งานของเขา มันก็จะถือว่าประหยัดมากๆนะครับ ถ้าเกิดเรา อยากกินปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยนะต่อไปเราก็แค่ไปซื้อนะครับวัตถุดิบนิดๆหน่อยๆเออเผลอๆร้อยหนึ่งนะครับโอ้โหกินได้สองมื้อด้วยซ้ำนะบางที เนื้อกงเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออ มาปิ้งย่างกิน ก็ประหยัดไปอีกแบบนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราไปกินที่ร้านเนี่ยอย่างน้อยๆนะ ต้องมีสี่ห้าร้อยอย่างน้อยๆนะครับ รวมค่าเครื่องดื่มด้วยนู่นนี่นั่นนะครับ เออสรุป โอเคมากเลยกระทะใบนี้นะครับ ใช้งานได้เยี่ยมเลย แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย เนี่ยพอใช้เสร็จก็เห็นไหม แทบจะไม่ได้ขูดเลยนะ โอเคเยี่ยมมาก I like Big C.